สวัสดีครับวันนี้เรา มาเล่าประสบการณ์ เล่าสู่กันฟังรถ Honda Dash มีอาการวูบครับเพื่อนๆมีอาการวูบคืออาการวูบในที่นี้นะฮะ ขี่ไปสตาร์ทติดนะฮะสตาร์ทติดแล้วก็เร่งได้นะเร่งได้แต่เวลาขี่ไปเนี่ยมันจะมีอาการวูบเป็นบางจังหวะ บางจังหวะมันก็ขี่ขี่ได้ปกตินะครับ บทมันจะไม่วูบเนี่ยมันก็ขี่บิดได้ปกติบทมันจะวูบนะเร่งไปแรงๆเนี่ยมันจะมีการวูบลงเลยเหมือนน้ำมันมันลงไม่ทัน เหมือนน้ำมันมันลงไม่ทันเหมือนคาบูมันตันอย่างเงี้ยประมาณเนี้ย แล้วก็บางครั้งเนี่ยขี่ไปมันก็มีอาการสลับนะฮะสลับกันก็คือดีบ้าง ดีบ้างแล้วก็วูบบ้างอย่างเงี้ยเดี๋ยวก็วูบเดี๋ยวก็ขี่ได้ปกติเดี๋ยวก็วูบเดี๋ยวก็เร่งได้ ประมาณเนี้ยบางครั้งมันก็ขี่ได้ปกติคือขี่ขี่แบบไม่มีอาการอะไรเลย อ่าแต่บางครั้งมันก็มีอาการ วูบอย่างเงี้ยสลับกันไปหรือบางครั้งมันก็เป็นทีๆเป็นบ่อยๆหน่อยนะสาเหตุก็เป็นเพราะไอ้ก๊อกน้ำมันนะครับทีแรกเนี่ย หลายคนนะหลายคนสตาร์ทเครื่องแล้วถอดถอดดูน้ำมันที่ออกมาจาก ออกมาจากก๊อกน้ำมันเนี่ยเนี่ยเส้นนี้นะฮะก็คือท่อตรงนี้ที่มันต่อเข้าคาบูนะฮะเวลาเราสตาร์ทเครื่องแล้วแล้วชักน้ำมันสายน้ำมันที่คาบูออกมาน้ำมันมันก็ไหลปกตินะฮะน้ำมันก็ไหลปกติ แล้วทีนี้เราไม่ได้เช็คนานๆว่าเฮ้ยเราสตาร์ทเครื่องทิ้งไว้นานๆเนี่ยน้ำมันมันจะไหลลงปกติไหมหรือว่าเวลาเราเร่งเนี่ยน้ำมันมันจะยังไหลลงปกติหรือเปล่าทีเนี้ยผมไม่ได้เช็คจุดนั้นนะฮะ ก็มองข้ามไปนะฮะก็ถอดถอดสายนี้ออกมาแล้วที่คาบู น้ำมันมันก็ไหลดีเห็นน้ำมันมันไหลดีก็เลยอ่ารีบประกอบ กลับคืนไปนะฮะก็ไม่ได้ test ตรงจุดนั้น ก็เลยพลาดไปนะฮะพลาดไปก็เลยถอดคาบูออกมาล้าง ทำความสะอาด ถอดคาบูออกมาล้างทำความสะอาด ปรากฏว่าก็ยังไม่หายครับเพื่อนๆหัวเทียน ไฟก็มาไฟมาดีมาเสถียรด้วย หัวเทียนก็ใหม่อันนี้ก็ เฮ้ยมันไม่ไม่ใช่แล้วนะฮะทีนี้ก็เลยย้อนกลับมาดู ก๊อกน้ำมันอีกทีหลังจากที่ล้างคาบูตรวจเช็คหัวเทียนไปเสร็จปุ๊บ ย้อนกลับมา ดูก๊อกน้ำมันอีกทีเพื่อที่จะให้ชัวร์นะฮะทีนี้ ก็เลยถอดสายดูด ถอดสายดูดที่คาบูของตัวแดดออกมานะถอดทั้งสายดูดแล้วก็สายน้ำมันนะมันจะมีสองตัวสองสายเนี้ยถอดทั้งสายดูดแล้วก็สายน้ำมัน ถอดออกมาปุ๊บ ก็เลยลองให้อ่า ลองลองดูดดูนะเพื่อนๆลองดูด ลองดูดท่อดูดตรงนี้ท่อดูดสุญญากาศเนี่ยลองใช้ปากดูดดู ปากดูดครั้งแรกสัมผัสครั้งแรกเลยคือน้ำมันไม่ไหลฮะ ดูดดูดแรงแบบโอ้จนจะ จนลมจะหมดนะเพื่อนๆดูดแบบ จนใจจะขาดนะ น้ำมันก็ไม่ไหล แต่พอเราเริ่มใหม่ทีเนี้ยเริ่มเริ่มดูดใหม่ครั้งที่สองนะฮะ พักเสร็จปุ๊บแล้วก็เริ่มดูดใหม่ครั้งที่สองน้ำมันถึงจะไหล พอไหลลงมาปุ๊บก็ไหลปกติเหมือนไม่มีอาการอะไรเลยนะฮะ พอเรา ปล่อย ปล่อยแล้วก็พักอีกสักครั้งหนึ่งนะฮะครั้งที่สามเราเริ่มดูดใหม่ มันก็มีอาการ ดูดครั้งแรกเนี่ย น้ำมันไม่ไหลนะฮะเพื่อนๆน้ำมันไม่ไหลเลย ดูดแรงๆก็ไม่ไหล ก็เลยพักอีกครั้งหนึ่งเริ่มครั้งที่สี่ ก็ยังไม่ไหลอยู่ดีก็เริ่มครั้งที่ห้ามันถึงจะไหล ก็เลย อ่าเป็นสาเหตุนะฮะที่ทำให้ การันตีได้เลยนะฮะสามารถฟันธงได้เลยว่าไอ้ก๊อกตัวนี้มีปัญหาแน่นอนเพราะปกติแล้วเนี่ย ก๊อกน้ำมันเนี่ยเมื่อเราดูดท่อตรงนี้น้ำมันมันต้องไหลออกนะฮะเราค่อยๆดูดเนี่ยน้ำมันมันจะไหลออกตรงท่อส่งน้ำมันตรงนี้เลยนะค่อยๆดูดปื๊ดไปน้ำมันมันจะพุ่งออกพุ่งออกเลยนะแต่อันเนี้ยเนี่ย คือเอาง่ายๆมันไหลเป็นบางครั้ง บางครั้งมันก็ไม่ไหลบทมันจะไหลมันก็ไหลบทมันจะไม่ไหลมันก็ไม่ไหลอย่างเงี้ย นะฮะ บางครั้งเนี่ยเทสแบบเราถอดชักน้ำมันออกมาตอนสตาร์ทเครื่องเนี่ย ชักสายน้ำมันออกมาบางทีก็นึกว่ามันปกตินะแต่จริงๆแล้วมันไม่ปกตินะฮะถ้าหากเป็นไปได้ก็อย่าลืมว่าเฮ้ย ต่อก๊อกน้ำมันอีกต่างหากเลย เอาน้ำมันใส่ขวดนะแล้วก็ต่อเข้าคาบูแล้วก็สตาร์ททิ้งไว้นะฮะแล้วก็ลองเร่งดูว่าน้ำมันเนี่ยมันออกมาตลอดไหมนะฮะน้ำมันมันออกมาตลอดไหมถ้าหากมันมีการหยุดไป หยุดไปสักพักหนึ่งเนี่ย แสดงว่าไอ้ก๊อกตรงนี้มันมันผิดปกติแล้วนะครับหรือไม่ก็ถอด ถอดสายดูดเอาตัวนี้ออกมาเนี่ยฮะสายดูดที่มันต่อเข้ากับ คาบูเนี่ยตรงนี้ไอ้ตัวใต้นี้นะ ถอดออกมาแล้วก็ลองใช้ปากดูดดู ลองใช้ปากดูดดู เรา ไม่ต้องจำเป็นดูดแรงหรอกครับเพื่อนๆดูดเบาๆนะฮะดูดเบาๆไปจนถึงระดับปานกลางเนี่ยน้ำมันมันก็ไหลออกมาแล้วแล้วก็ลองดูดดูนานๆว่าน้ำมันมันไหลต่อเนื่องไหลทุกครั้งไหม นะฮะดูดนานๆไม่พอต้องลองดูดหลายครั้งด้วยนะต้องลองเทสหลายครั้งด้วยเพื่อความชัวร์นะฮะแต่ถ้าหากมันเป็นเหมือนอาการที่ผมเล่าไปก็คือดูดครั้งแรก น้ำมันปรากฏว่าน้ำมันมันไม่ไหล นะฮะดูดจนใจจะขาดนะน้ำมันไม่ไหลก็เลย พักสักแป๊บหนึ่งแล้วก็มาดูดใหม่ดูดครั้งที่สองน้ำมันถึงจะไหลพอครั้งที่สามมาเริ่มดูดอีกครั้งที่สามสี่เนี่ยไม่ไหลเลย นะพอเริ่มดูดครั้งที่ห้า น้ำมันมันถึงจะกลับมาไหลถ้าหากมันเป็นแบบนี้เนี่ย บทมันจะมาก็มาบทมันจะ ไม่มามันก็ไม่มามันจึงทำให้เกิดน้ำเกิดอาการน้ำมันขาดน้ำมันไม่พอน้ำมันมันไหลลงคาบูไม่ทัน ก็เลยทำให้รถเนี่ยมีอาการวูบนะฮะ แล้วก็อีกอย่างคือ ก่อนที่จะกลับมาเช็คไอ้ตัวนี้นะ ผมได้ ล้าง ล้างถังน้ำมันไปเรียบร้อยแล้วนะฮะล้างถังน้ำมันไปเรียบร้อย ตรวจเช็คหัวเทียนล้างคาบูแล้วก็ล้างถังน้ำมัน นะฮะจนสุดท้ายมาจบที่ไอ้ตัวนี้นะฮะ นะก็ย้อนกลับมาเช็คไอ้ตัว ก๊อกน้ำมัน ก็เลยเจอต้นตอไอ้ตัวนี้นะฮะ ก่อนหน้านี้ก็เคยเจอนะอาการวูบแบบเดียวกันนี่แหละวูบเป็นบางครั้งวูบเป็นบางจังหวะ นะ ก็ได้ล้างถังน้ำมันไปเนื่องจากถังน้ำมันมันสกปรกมากมีคราบขี้ดินนะครับคือถ้าหากถังน้ำมันสกปรกเนี่ยอีกหนึ่งอาการเลยก็ฝากไว้นะครับ อาการจะวูบเหมือนกันวูบเป็นบางครั้งวูบเป็นบางจังหวะจนกระทั่งเนี่ย บางอาการเนี่ยคือมันวูบไม่พอมันดับด้วยนะฮะต้องจอดทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะถึงจะกลับมาสตาร์ทติด อาการในที่นี้ก็หมายถึง ถังน้ำมันมันสกปรก พอถังน้ำมันสกปรกลองจินตนาการตามผมนะ ก้นถ้วยน้ำมันเนี่ยไอ้ก้นถังน้ำมันเนี่ย มันก็จะมีท่อกรองของไอ้ตัวก๊อกเนี่ยโผล่ขึ้นมานะฮะด้วยก๊อกนี้มันเป็น ก๊อกดูด สุญญากาศ เมื่อมันเกิดแรงดูดปุ๊บเนี่ยมันก็จะดูดน้ำมันมาเข้าที่ท่อท่อส่งของน้ำมันเนี่ยมันก็จะดูดน้ำมันมาเข้าท่อนี้ปุ๊บแล้วก็จะออกไปท่อนี้เมื่อ เมื่อมันดูดน้ำมันมาเนี่ย ด้วยความที่มันมีเศษสกปรกด้วยเนี่ยน้ำมันมันมีเศษสกปรกน้ำมัน อ่าไอตัวก๊อกตัวนี้นะครับมันก็จะดูดเศษสิ่งสกปรกเนี่ยมาติดที่ไส้กรองน้ำมันที่โผล่ขึ้นมาในถัง พอมันดูด ดูดอ่า เศษสิ่งสกปรกมาปุ๊บมันก็มาติดที่ไส้กรองนะฮะทำให้น้ำมันมันน้ำมันมันไม่สามารถไหลผ่านไส้กรองไปที่ ไปที่คาร์บูเรเตอร์ได้จึงทำให้เครื่องเนี่ยมีอาการวูบนะครับวูบแล้วก็ดับไปเนื่องจากน้ำมันมันไหลไม่พอไหลไม่ทัน ทีนี้พอเราจอดทิ้งไว้ปุ๊บไอตัวเศษสิ่งเศษสิ่งสกปรกที่มันติดอยู่ ติดอยู่ในอ่าไส้กรองเนี่ยไส้กรองน้ำมันนะในถังนะ มันก็จะไหลไปตรงอื่นนะฮะ ไหลไป ที่อื่น พอไหลไปที่อื่นเสร็จปุ๊บเนี่ยน้ำมันมันก็จะไหลมานะเราสตาร์ท ครั้งแรกเนี่ยรถมันก็ถึงจะติด พอมันติดเสร็จปุ๊บไอตัวก๊อกตัวนี้มันเป็นก๊อกดูดสุญญากาศมันก็ดูดน้ำมันเข้ามา ดูดเข้ามาที่ก๊อกนะฮะด้วยความที่ มันดูดน้ำมันเข้ามาเนี่ย น้ำมันมัน ไหลเข้ามา อ่าที่ไหลผ่านกรองมานะฮะเศษสิ่งสกปรกที่อยู่บนน้ำมันเนี่ย มันก็จะไหลตามมากับน้ำมันด้วยพอไหลตามมากับน้ำมันเสร็จปุ๊บมันก็มาติดไส้กรองอีกพอมันติดไส้กรองอีกปุ๊บรถมีการวูบแล้วก็ดับเหมือนเดิมนะเราก็จอดทิ้งไว้จนกว่า ไอ้ตัว ตัวน้ำมันที่ไม่ใช่อ่าตัวฝุ่นละอองมันจะไหลไปที่อื่นหรือหรือถ้าหากเราไม่จอดรอเราก็เขย่าตัวรถอย่างเงี้ยเขย่าตัวรถเขย่าถังน้ำมัน เศษสิ่งสกปรกมันก็จะไหลไปรวมที่อื่นพอเริ่มกลับมา สตาร์ทเครื่องใหม่มันก็เป็นอาการนี้เหมือนเดิม อันนี้ก็เอามาฝากเล่าสู่กันฟังนะฮะ เล่า ประสบการณ์แชร์ประสบการณ์สำหรับงานซ่อมนะฮะ Honda Dash ของใครที่เจอปัญหาอาการดังกล่าว ก็อย่าลืมเช็คจุดนี้ด้วยครับ อาการวูบสวัสดีครับ